ประมาณว่าเสียเนี่ยเป็นบี้เดอะสตาร์ เพราะว่าหน้าตาเสียหน้าคล้ายๆนะ เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนบี้ไหม ไม่เหมือน
มีเหมือนกันนะจมูก
บี้มาเหมือน อ้าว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  เดี๋ยวจะทะเลาะกับ sound engineer เป็นแค่ sound engineer อย่าเพเยอะเข้าใจเปล่า โอเค นะ เดี๋ยว ขอเสียงแบบพี่บี้เดอะสตาร์หน่อยอ่ะขอเสียงหน่อย กูว่ากลับบ้านดีกว่าวะ เสียงไม่มีเลยอ่ะ ท่านผู้ใหญ่นะครับขอประทานอภัยด้วยนะครับขออนุญาตนะครับ ให้ความร่วมมือนิดนึงนะฮะ ช่วยน้องๆเขาหน่อยฮะ ขอเสียงเอาประมาณว่าผมเป็นก๊อตจักรพันธ์นะ นั่นไงนั่นไง ปล่อยให้ลูกโป่งลอยนวลนะไว้นะฮะจับไว้นะฮะ โอเค อ่ะอีกที test เสียงนะฮะขอความพร้อมนิดนึงนะฮะขอเสียงให้พี่ก๊อตหน่อยเลย กูว่ากังนำสไตล์เก็บไปเลย นะไม่ต้องกังนำละ ไม่ต้องโชว์กังนำละ กังนำสไตล์อย่างเดียวละ โอเคนะครับ